สวัสดีครับ อยู่กับ Atom Moza นะครับ วันนี้จะพามาดูไฟท้าย Rockbros เหมือนเดิมครับ แต่จะเป็นรุ่นที่มีเซ็นเซอร์นะครับ อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ ตัวมีเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ไฟเบรกนะครับ นี่หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะฮะ ใส่ได้ทั้งรางเบาะนะครับ แล้วก็รัดหลักอาน ตรงนี้ก็จะเฉียงๆไว้รัดหลักอานนะครับ ก็ออกแบบมาดีครับ สามารถถอดได้ ถอดไปชาร์จได้ ชาร์จ USB นะฮะ มาดูสเต็ปไฟกันดีกว่าครับ อันนี้สเต็ปไฟ 4 ดวงนี้คือโชว์สถานะนะครับ ว่าแบตเตอรี่มีเท่าไหร่นะครับ ก็แบ่งเป็น 4 ดวงเลยนะครับสเต็ปแรกกระพริบอย่างนี้ฮะ คือไฟแรงมากครับบอกเลย เข้าตาทุกดอกฮะ นี่กระพริบเบิ้ลเบิ้ลแช่ เบิ้ลแช่นะดูเบรกครับ ดูมือผมดิเห็นไหม ไฟแรงจริงครับตัวนี้ สเต็ปนี้นะครับค่อยๆวาบขึ้นมานะฮะ ก็ตัวนี้เบื้องต้นจะมีอยู่ประมาณ 3 สเต็ปนะครับ นี่ยิงเหมือนแฟลชนะฮะ ก็เวลาปิดก็กดค้างครับ นะครับ ก็ราคา 250 บาทครับนะครับ สนใจก็ทักหาได้นะครับผม Atom Moza มีของพร้อมส่งครับ